สิบ อันดับผู้หญิงที่มีหน้าตาที่สวยที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสอง โดยการจัด สิบ อันดับนี้มาจากเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า TC CANDLER ที่คอยจัดอันดับคนหน้าตาดีจากทั่วโลกในแต่ละปี ใครที่จะคว้าตำแหน่งนี้ไปก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Worldstory ด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ เธอมีชื่อว่าจือหวี เป็นนักร้อง เคป๊อป ชาวไต้หวัน สมาชิกของวงทไว อายุ ยี่สิบสาม ปี เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในปี สองพันสิบสอง จือหวีได้เข้าร่วมการประชุมปฏิบัติการทางศิลปะการแสดงของมิวส์ โดยวันนั้นได้มีแมวมองในวงการบันเทิง พบเจอเธอในงานนี้ และได้พาตัวเธอไปยังเกาหลีใต้ในปีนั้น เพื่อฝึกฝนให้เป็นดารา เมื่อได้ฝึกฝนมากกว่า สอง ปี จือหวีจึงได้ปรากฏตัวครั้งแรกในรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อว่า Sixteen ในปี สองพันสิบห้า และในปีเดียวกัน เธอก็ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเก้าหญิงสาวที่ประกอบกันเป็นกลุ่มดนตรีที่มีชื่อว่าทไว และเปิดตัวในเดือนตุลาคม และในปีเดียวกันเว็บไซต์ TC CANDLER ก็ได้จดชื่อของจือหวีให้เป็นหนึ่งในร้อยบุคคลที่มีหน้าตาสวยงามที่สุดอีกด้วย อันดับที่ เก้า นานา After School เป็นสมาชิกของวง After School เธอนั้นมีอายุ สามสิบเอ็ด ปี นานานั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่เมืองชองจู ในประเทศเกาหลีใต้ ก่อนที่เธอจะเปิดตัวเป็นสมาชิกของวง After School เธอเคยเข้าร่วมการประกวด Asia Pacific Supermodel ในปี สองพันเก้า มาก่อน นานะนั้นเป็นคนที่แต่งหน้าเก่งมากๆ จนเธอนั้นมีใบอนุญาตในการแต่งหน้า และเป็นสมาชิกของสมาคมช่างแต่งหน้าแห่งประเทศเกาหลีกันเลยทีเดียว อันดับที่ แปด ไมโอมา เธอเป็นนักแสดงสาวชาวอียิปต์ เธอนั้นมีอายุ สามสิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ไมโอมานั้นเป็นนักแสดงทางโทรทัศน์ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง อย่างซีรีส์เรื่อง เวลอันโกราบา หรือว่าจะเป็นเรื่อง รายาแอลมาดาม ด้วยรูปร่างและหน้าตาของเธอนั้น ทำให้เธอได้รับความนิยมใน อินสตาแกรม มีผู้ติดตามมากกว่า สิบสาม ล้านคนใน อินสตาแกรม ของเธอ อันดับที่ เจ็ด ยาเอล เชลเบีย เธอนั้นมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันหนึ่ง ในปี สองพ พันยี่สิบ ก็เคยคว้าอันดับที่หนึ่งมาครองแล้ว เธอนั้นเกิดที่ประเทศอิสราเอล และจุดเริ่มต้นในอาชีพนางแบบของเธอ ก็คือการอัปโหลดรูปภาพของเธอลงใน อินสตาแกรม และมีกระแสตอบรับที่ดีมากๆ จึงเป็นจุดเริ่มต้นในวงการนางแบบของเธอ และในตอนที่เธออายุ สิบเจ็ด ปี เธอได้เป็นนางแบบให้กับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของ คิมคาเดเชียน และเธอยังเคยแสดงละครทีวีอีกด้วย ในช่วงปี สองพันสิบเก้า เธอได้รับบทแสดงนำในเรื่อง พามัช และไม่เพียงแค่นี้ เธอยังเคยรับใช้ชาติ โดยการเข้าร่วมกองทัพของอิสราเอล ในส่วนของกองทัพอากาศ ซึ่งเธอรู้สึกภูมิใจมากๆ ที่ได้รับใช้ชาติ อันดับที่ หก อิวานาอาราวี เธอนั้นเป็นนักแสดง นางแบบ และบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดัง เธอนั้นมีอายุ ยี่สิบหก ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก และเธอยังเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอย่าง อิวานาสกินอาราวี ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลทางโลกโซเชียลมีเดียที่ใหญ่ที่สุดในยุคของเธอเลยก็ว่าได้ เพราะเธอนั้นมีผู้ติดตามใน YouTube มากที่สุดในฟิลิปปินส์เลย และทาง Google ยกให้เธอเป็นผู้สร้างเนื้อหา YouTube ยอดเยี่ยมในฟิลิปปินส์เป็นเวลา สอง ปีติดต่อกัน และในปี สองพันสิบเก้า เธอยังได้รับรางวัล Best New Female ที วี Personality จากงาน พี เอ็ม ซี Star Award of Television อันดับที่ ห้า ลูกหนังสีตรา เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ปัจจุบันเธอนั้นมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี ลูกหนังเป็นหนึ่งในสาวไทยที่ติดอยู่ในท็อป สิบ อันดับนี้ โดยเธอนั้นมีผลงานในการเดินแบบและถ่ายแบบ และยังเคยเป็นอดีตเกิร์ลกรุ๊ปของวงเกาหลีใต้อีกด้วย ลูกหนังจบการศึกษาจากมหาลัยที่มีชื่อว่า Ewha Women University ของประเทศเกาหลีใต้ และเธอได้เดินตามความฝันของเธอ โดยการเป็นเด็กฝึกของค่าย แกนไลน์กรุ๊ป และเปิดตัวเดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง เอช วัน Key ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด สี่ คน ได้แก่เยล ซอย รีน่า และสีตลา เธอเปิดตัวด้วยอัลบั้มชุดแรกที่มีชื่อว่า Athletic Girl ในเดือนมกราปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา และต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ในปี สองพันยี่สิบสาม ทางค่ายของเธอได้แจ้งว่าลูกหนังศีตลานั้นได้ถอนตัวออกจากวงเนื่องจากสาเหตุส่วนตัว และได้รับการปรึกษากันอย่างดีแล้วกับสมาชิกในวงเป็นเวลานาน และถ้าใครอยากรู้ว่าเธอออกจากวงด้วยเหตุผลอะไร ก็หาดูคลิปที่สัมภาษณ์เธอได้ใน YouTube เลย อย่างไรก็ตามก็คอยติดตามว่าอนาคตของเธอนั้นจะเป็นยังไงต่อไป อันดับที่สี่ ดาชาเทเลน เธอเป็นนางแบบและอินฟลูเอนเซอร์หน้าหวาน ลูกครึ่ง ยูเครนและรัสเซีย เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ปัจจุบันเธอมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี ดาชานั้นเป็นนางแบบชาวรัสเซียที่พ่วงตำแหน่ง บิวตี้บล็อกเกอร์ ด้วยความน่ารักของเธอทำให้มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมมากมาย และความน่ารักของเธอดันไปเข้าตาของ Rainmaker Korea Agency นั่นเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เธอเข้าไปเป็นนางแบบให้กับแบรนด์เกาหลีใต้ และความฮอตของเธอนั้นทำให้หลายๆเพจต้องมีรูปของเธอไว้ประดับเพจ และถือว่าเธอนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลทางแฟชั่นมากๆคนหนึ่งเลย ทั้งการแต่งหน้า การแต่งตัว และการแต่งรูปของเธอจะออกในโทนพีชพีชหวานๆ ทำให้หลายๆคนนั้นหลงไหลในตัวเธอมากๆ ด้วยใบหน้าของเธอที่ perfect มากๆ เหมือนกับพระเจ้านั้นได้สรรสร้างงานชิ้นนี้มาอย่างดี ถ้าใครอยากติดตามชีวิตประจำวันของเธอ ก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube ที่ลงเกี่ยวกับชีวิตประจำวันและการเมคอัพต่างๆของเธอในแต่ละวัน อันดับที่สาม ลิซ่าแบ็คพิงค์ ก็เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับสาวคนนี้ ลิซ่านั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ลิซ่านั้นมีอายุ ยี่สิบห้า ปี เธอเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ และเธอเคยได้ตำแหน่งผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลิซ่านั้นเธอชอบการเต้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว และในตอนนั้นเธอได้เป็นสมาชิกของ V School ทีมนักเต้นที่มีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด คน เธอเคยไปแข่งขันในรายการ แอล จี Entertainer ล้านฝันสนั่นโลกที่ช่อง เก้า เมื่อปี สองพัน เก้า เมื่อลิซ่าโตขึ้น เธอก็เริ่มสนใจอุตสาหกรรม เคป๊อป และอยากเป็นศิลปินเกาหลี และในปี สองพันสิบ วาย จี Entertainment ได้มาจัดออดิชั่นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก จากผู้สมัครทั้งหมด สี่พัน คน ลิซ่าเป็นคนเดียวที่ผ่านการคัดเลือก และได้รับเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของ วาย จี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ในปี สองพันสิบเอ็ด และในปัจจุบัน ลิซ่านั้น เธอได้รับรางวัลมากมาย โดยมีรางวัล Mama Awards Circle Chart Music Awards เอ็ม ที วี Video Music Award และ เอ็ม ที วี Europe Music Award โดยสองรางวัลหลัง เธอเป็นศิลปินเดี่ยวใน เคป๊อป คนแรกที่ได้รับรางวัลนี้มา เธอยังได้บันทึกในสถิติโลกอย่าง Guinness World Record โดยเป็นหนึ่งในไอคอนวงการ เคป๊อป ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก และไอคอน เคป๊อป ที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อันดับที่สอง แนนซี่ จิล แมคโดนี เธอเป็นไอดอลสาวลูกครึ่งอเมริกันและเกาหลีใต้ เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ในปี สองพัน ปัจจุบันเธอนั้นมีอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว เธอเป็นนักร้องนักแสดงและพิธีกรในรายการของเกาหลีใต้ และเธอยังเคยเป็นอดีตสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ชื่อว่าโมโมแลนด์ ก่อนที่เธอจะเดบิวต์เข้ามาในวง แนนซี่เคยคัดเลือกเข้ารายการ Korea Got Talent โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มฮิปฮอปที่มีชื่อว่า Cutie Pie และกลุ่มนี้ได้เข้าถึงรอบรองชนะเลิศ ในปี สองพันสิบหก แนนซี่ได้เข้าร่วมรายการแข่งขัน เรียลิตี้เอาชีวิตรอดที่มีชื่อว่า Finding Momoland เพื่อคัดเลือกสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของ เอ็ม แอล ดี and Entertainment Momoland เธอจบการแข่งขันด้วยการคว้าอันดับที่หนึ่งมา และได้เปิดตัวในมินิอัลบั้มที่มีชื่อว่า Welcome to Momoland และเราก็เดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ และคนที่คว้าอันดับที่หนึ่งไปก็คือ จัสมิน ทรุก จัสมินเธอเป็นนางแบบเชื้อสายแอฟริกัน อเมริกันและอังกฤษ เธอเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เธอนั้นมีอายุ สามสิบสอง ปี ดีกรีของเธอนั้นเป็นถึงนางฟ้าของ Victoria's Secret และในปีที่แล้วเธอนั้นได้อันดับที่เก้าไป และในปีนี้เธอก็คว้าอันดับที่หนึ่งได้ในที่สุด ในตอนเด็กๆ เธอนั้นเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาเป็นอย่างมาก ก่อนที่เธอจะกลายเป็นนางแบบเมื่อตอนอายุ สิบห้า ปี แม่ของเธอนั้นเป็นแฟชั่นสไตลิสต์คนดัง และเธอได้ถูกพบที่โชว์รูมแห่งหนึ่งของแม่เธอ และตอนนี้เธอได้แต่งงานและมีลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลก ในปี สองพันยี่สิบสอง คิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Worldstory ด้วยนะครับ